สวัสดีครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับผมกับผมณศักดิ์เหล็กนะฮะก็ขออนุญาตต่อจาก EP ที่แล้วเลยแล้วกันนะครับผม EP ที่แล้วเนี่ยเป็นของฝากจากทางบ้าน นะฮะก็คือพระที่พี่ๆส่งมาขายนะครับไม่ว่าจะเป็น พระ ต่างจังหวัดบ้างนอกสายในสายเนี่ยผมซื้อหมดนะครับขอแค่เป็นพระแท้ก็ส่งมาขายผมเยอะแยะเลยอันนี้ก็ เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ผมก็ได้คัดพอที่จะมีราคามีแค่นี้จริงๆครับบ้านเนี้ย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำกันเลยก็ก่อนอื่นก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับบารมีพุทธะเนี่ยมีทั้งพระแท้แบ่งปันนะครับพระหลุดพระหลงเพียบนะครับนอกสายในสายแล้วเฉพาะพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยครับผมมีมาแบ่งปันพี่ๆเรื่อยๆนะครับ ลูกหลานหลวงพ่อเงินนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะกับผมก็รับเช่าพระเครื่อง นะฮะทั่วประเทศเลย มีส่งรูปมาได้เลยนะครับทางไลน์แล้วก็ให้เช่าพระเครื่อง ต่างๆทุกรุ่นทุกอย่างที่ผมมีนะครับ แล้วก็สำหรับท่านลูกค้าท่านใดที่อยากเช่าพระ กับผมเนี่ยติดต่อได้ทางไลน์เลยนะครับ แคปองค์นั้นๆเนี่ยส่งให้ผมดูได้ทางไลน์ แล้วก็จะส่งราคาให้นะครับซื้อขายกันผ่านไลน์เนาะแล้วก็ เดี๋ยว มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วกันปกติจะไม่มีนะครับเลยมี พี่ๆที่เขาเคยเก็บเงินปลายทางเนี่ย <laughs> เขาอยากซื้ออ่ะเดี๋ยวผมจัดให้ นะครับผมเก็บเงินปลายทางเนี่ยพี่ๆก็ต้อง เสียค่าส่งก่อนนะครับเป็นธรรมเนียมเนาะก็วันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับชิ้นแรก อันนี้พอจะมีราคานิดนึงนะครับ อันนี้ชิ้นแรก เป็นหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับปี 2500 นะครับอันนี้ในพื้นที่เล่นนะครับอันนี้ก็คืออุดผงแต่ผงหลุดหมดแล้ว ถ้าผงเต็มๆเนี่ยหลักพันนะครับ 2-3 พันนะองค์นี้ก็เหลือหลักร้อยเนาะเพราะว่าสภาพไม่ค่อยดีละฮะ เนี่ยฮะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับตะกั่วอุดผงผงก็คือผงอัฐิหลวงพ่อนะไม่ทันหลวงพ่อครับแต่ว่ามีประสบการณ์ นะครับอันนี้มีเวลาน้อยเดี๋ยวเร่งๆกันเลยนะฮะองค์แรกผ่านไป แล้วก็องค์ที่สอง นี่ครับ อันเนี้ยดูง่ายสบายตาเลยครับ อันเนี้ย นี่นะครับนี่ แล้วแต่พี่ๆจะไปตีกันเลยฮะตีสายไหนก็ได้อันนี้แท้เลย แท้เลยครับแท้ดูง่ายเลยครับเนี่ย ตัวใหญ่ด้วยนะครับอันนี้โอ้โหดูเลย เป็นสินชั้นครูเลยนะครับดูแกะดูการแกะมือนะครับอันนี้แท้ดูง่ายครับอันนี้ผมรับประกันให้เลย แท้จริงๆแต่ว่าไม่รับประกันหลวงพ่อนะครับดูเลย รับประกันเพราะว่าเป็นพระบ้านเลยครับชุดนี้พระบ้านทุกชิ้นนะครับ เนี่ยฮะ จริงๆเยอะครับ บ้านเนี้ยแต่ผมคัดมาที่ผมรู้จักที่ผมคิดว่าจะขายได้เพียงเท่านี้นะฮะผมเลยเอามา ไลฟ์ให้ดูเพียงเท่านี้นะครับเนี่ย ดูฮะ อันนี้แท้ดูง่ายนะครับ นะครับงานะฮะตัวใหญ่ด้วย นะฮะ อันนี้ รู้ที่จัดเลยครับ เนี่ย หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกัน หลวงพ่อหอมหลวงพ่อมุ้ย จัดเลยใครรู้ที่จัดเลยครับ นี่อันนี้หิ่งๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อพิษวัดขมัง นะฮะอันนี้รุ่นแรกนะครับดูสภาพ เหรียญเกือบ100 ปีนะดูสภาพเหรียญดูฮะคลาสสิกไหมครับนี่ คลาสสิกมากครับดู นะฮะ ดูเห็นไหมความคลาสสิกเห็นไหมครับ เนี่ย ดูถ่ายไม่ได้วันนี้ถ่ายไม่ได้รีบๆ <laughs> ดูฮะ เล่นบล็อกนี้เท่านั้นนะครับเนี่ยดู อันนี้รุ่นแรกนะครับเนี่ยรุ่นแรก หูซ้อนนะฮะ จะมีเนื้อเกินตรงหูนะฮะเขาเรียกหูซ้อน นะฮะ2488นะฮะ2488นะฮะ นี่เหรียญอาร์มรุ่นแรกหลวงพ่อพิษนะครับเนี่ยพ่อพิษวัดขมัง นะฮะแท้ทันนะฮะ อันนี้เหรียญแชมป์เลย อันนี้อีกเหรียญหนึ่งโอ้โหอันนี้ผมจริงๆเนี่ย ผมอยากแกะมากเลย อยากส่งประกวดนะฮะเหรียญเนี้ยแต่ว่าเสียดายกรอบดูเลยฮะพี่ๆดู หลวงพ่อคูณปี17ครับเนี่ยดู โอ้โห นะฮะ กรอบเก่า คนเลี่ยมน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับเนี่ยผิวอะผิวจริงม่วงๆเลยนะครับแต่ว่ากรอบมาลายเขาใช้มา ดูฮะเนี่ยดู ปี17นะครับอันนี้ปี17นะ นี่ฮะดูผิวครับ เนี่ยดูเลี่ยมประกบนี่มากกว่า นะฮะ เลี่ยมประกบนี่ต้องมี30 ปีครับ นี่ครับดูม่วงๆเลยนะครับ อันนี้ก็จัดเป็นพระนอกสายผม นะฮะผม ดู ม่วงๆเลย ผิวม่วงเลยครับดูกระแสเหรียญนะครับนี่ ผิวตึงๆเลยนะครับยันอักขระ แหมมัน อ่ะดูแต่กรอบมันมัวครับมันส่องไม่ค่อยเห็นผมเสียดายกรอบดูฮะดูฮะม่วงๆเลยเห็นไหมฮะ EP นี้จะเรียวๆหน่อยนะครับ ผมไลฟ์นอกสถานที่นะครับ นะฮะ เนี่ยอันนี้อยู่บ้านแฟนนะครับไฟมันก็เลย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ผิวม่วงเลยนะครับเนี่ยผิวม่วงเลย นะ เลี่ยมวินเทจเลยครับนี่ นี่ครับ สายใครกินตับผมไปได้เลยครับราคาแบ่งปันไม่หลุดครับราคาไม่หลุดแต่แบ่งปันรับประกันว่า ถูกกว่าสายตรงขาย เป็นเท่าตัวครับนี่การันตีให้เลย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งอันนี้ก็สภาพใช้บี้แบนมาหน่อยนะครับแต่เป็นหลวงพ่อทบนะครับอยากข้าง นะฮะ เป็นเชือกนี่เชือกธรรมดาอันนี้เป็นยุคกลางนะครับยุคกลางก็ปี 2500 ขึ้นมานะครับอันนี้หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับอันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับประกันให้นะครับ นะฮะ ดู ทุบหัวท้ายเนาะ นี่ทุบหัวท้าย ชัดเจน นี่ฮะนี่ฮะดู ทุบหัวท้ายชัดเจนดอกกำลังดีครับ เนี่ยฮะไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากครับเป็นสาลิกานะครับนี่ สาลิกายุคต้นเป็นแสนนะฮะหลวงพ่อทบเนี่ย สาลิกายุคต้นเป็นแสน เอาสาลิกายุคกลางๆไปใช้แทนได้เลยครับ ราคาหลักพันเนี่ย นะครับไม่แพงนะครับการันตีให้รับประกันแท้นะครับ นะฮะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งอันนี้นี่ถักเชือกลงรัก นะฮะ นะฮะ ลงรักดำ โอ้โหอันนี้เนี่ยดูง่ายมากนะครับอันนี้ดูง่ายอันนี้สายผมเองนะฮะ นี่ฮะ หลวงพ่อเตียงครับสาริกาหลวงพ่อเตียง นะฮะดู หลวงพ่อเตียงเนี่ยจะมีอั่วนะครับหลวงพ่อเตียงเนี่ยจะเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อพิษวัดขมังนะฮะดูอั่วดูอั่ว นี่ดูอั่วดูง่ายนะครับเนี่ยอั่วดูง่ายนะฮะนะฮะมีอั่ว นี่ ไม่แพงครับดอกเนี้ย แบ่งปันกันไปใช้อันนี้ไว้ให้ลูกหลานใช้ดีเลยครับสายเหนียวนะครับ ท่านใช้ยันคู่ชีวิตนะครับ เนี่ยในการเขียนจานลองดูนะครับ นี่ชิ้นนี้ก็คือ อันนี้เป็นพระพิธีปี15ครับ จังหวัดพิษณุโลกวัดใหญ่นะฮะ อันนี้พระดีพิธีใหญ่พระผงไม่แพงครับผม เนี่ยอันนี้แท้ดูง่ายนะครับเขาเรียกพิมพ์อะไรผมไม่แน่ใจนะฮะ ผมไม่แน่ใจพิมพ์แต่พระแท้แน่นอน นะครับ เขาไม่รู้ว่าเรียกอะไร นี่อันนี้เป็นขุนแผน อาจจะพิมพ์ใหญ่อะครับพิมพ์วัดใหญ่เลยเนี่ยอันนี้เป็นกุบ้านกลางนะครับโอ้โหองค์เนี้ย ถ้าไม่บินนะฮะไม่มีสภาพใช้ไม่ก่อนเนี่ย แพงมากนะครับอันนี้สภาพใช้ดูฮะพี่ๆดู นะฮะพี่ๆดู ดูฮะเนี่ยสภาพใช้ดูผิวฮะ ดูผิว ดูเม็ดแรกครับเนี่ย ผิวมันจะเสียหน่อยเพราะว่าเขาใช้มา เนี่ยครับ องค์เนี้ยจริงๆโหเลี่ยมเขาเลี่ยมทองจับขอบ นะฮะ ก่อนเลี่ยมทองก็ใช้มาเย็นเหมือนกันดูเลย ดูฮะ ก่อนเลยฮะเนี่ย แต่สำหรับคนเอาไปใช้คุ้มครับ เนี่ยคุ้มเพราะพิมพ์นี้สวยๆแพงมากครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกทรงพลใหญ่หรือพิมพ์วัดใหญ่อะไรเนี่ยแต่เป็นพิมพ์นิยมแน่นอนครับเนี่ยพิมพ์เนี่ยครับ นิยมอันดับต้นๆเลยเนี่ยข้างหลังไม่โดนเลยนะครับเนี่ย ข้างหลังเดิมๆเลยมีแร่มะขามเม็ดกรวดเม็ดอะไร เต็มครับครบสูตรครับองค์นี้ดูง่ายอีกองค์หนึ่งนะครับ นะครับ ถ้าใครที่ติดตามผมประจำเนี่ยจะรู้ว่าพระหลุดเป็นยังไงเพจผมนี่แหละฮะ นี่ผมจะบอกให้ นี่ ดูอันนี้พิมพ์วัดเกตชโยอันนี้แท้ครับผมรับประกันแท้เลย ฮะ พระแบบนี้เก๊ก็โอ้โหยากอะฮะดูครับอันนี้บ้านๆเลยนะครับเนี่ยผมได้พระบ้านเขามาแต่ว่าอาจจะสภาพใช้แต่เชื่อผมเถอะครับ พระแท้สภาพใช้เนี่ย ดีกว่าเก๊เก่านะฮะ ไม่สวยแต่สภาพใช้อันนี้คนเลี่ยมก็น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับดูนี่เขาเลี่ยมแบบวินเทจคลาสสิกเลยนะฮะเลี่ยมเขาเรียกว่าเลี่ยมประกบ ไม่มีแกนกลาง เนี่ยสมัยก่อนจะนิยมเลี่ยมแบบนี้แล้วก็กลัวพระหายใจไม่ออกอันนี้จริงๆนะฮะเขาบอกว่ากลัวพระหายใจไม่ออกเขาเลยต้องเปิดฮะดู นี่หลังเต็มเลยแต่หน้าเนี่ยฮะลื่นๆหน่อย เนี่ยสำหรับใครชอบ สมเด็จ ที่หลวงพ่อโตทันหลวงพ่อโตเนี่ยแท้ทันเนี่ยองค์นี้จบครับ พิมพ์วัดเกตชโยนะครับเนี่ยพระ100 ปีนะเนี่ยฮะพระ100 ปีท่านก็น่าจะรู้นะครับว่าสวยๆเล่นกันเท่าไหร่นะครับ องค์เนี้ยสภาพไม่สวยแต่เป็นพระบ้านคือได้ skill พระบ้านนะครับมา เนี่ย คุณดูครับ เนี่ยฮะ มวลสารนี่ไม่ต้องกลัวนี่ยิ่งลงกล้องด้วยตัวเองนะโห อันนี้มันจะมัวๆหน่อยมีกรอบนะฮะเนี่ย ดูครับ เนี่ยแล้วมีแอบแตกลายงาด้วยนะครับเนี่ยข้างหลังเนี่ยส่องดูง่ายมากครับ นะฮะ เนี่ยฮะ พิมพ์วัดเกตนะครับนี่ผ่านไป แล้วก็อีกนี่ชิ้นสุดท้าย นะครับ จะเป็น ตะกรุดหลวงพ่อทบลายชั้นหมากนะฮะนี่ตะกรุดหลวงพ่อทบลายชั้นหมากอันนี้ตัวจริงเสียงจริง นะครับอันนี้ผมก็รับประกันให้นะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่พี่ๆดู เชือกอันนี้ เขาเรียกลงรักอะไร รักน้ำเกี้ยงหรือรักยางไม้นี่แหละผมไม่ทันเนี่ย รักยางไม้รักยางไม้ ดูฮะ แหมไฟมันไม่เป็นใจเลยฮะวันนี้ ดูครับ นี่ก็คือถักเชือก2ชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยชั้นในเดี๋ยว นี่ดูตรงนี้เห็นไหมฮะเนี่ยดูตรงหัวเนี่ยอันนี้ชั้นในจะพัน กลมๆไปเรื่อยครับชั้นในจะพันลักษณะเหมือนดอกเนี่ยนะครับเนี่ยพันจนจบนะฮะ แล้วก็ พอพันชั้นในเสร็จเนี่ยฮะ ชั้นนอกเนี่ยจะพันเป็นลายชั้นหมากเห็นไหมฮะเชือก2ชั้น นะฮะอันเนี้ยนิยมนะครับเป็นยุคต้นนะครับยุคต้นเนี่ยคือก่อน 2,500 นะครับก่อนปี 2,500 นะเนี่ยอายุมากกว่า70ปีนะครับยุคต้นเนี่ยอันนี้เป็นทองแดงอย่างเดียวนะครับทองแดงล้วน นะฮะทองแดงล้วน นะครับทองแดงล้วนอันนี้ดูง่ายนะครับเนี่ย แท้ดูง่ายนะครับนี่แท้ดูง่ายเก๊ส่งมาคืนเลย นะครับแถมเงินให้ด้วยดอกเนี้ย เนี่ยยุคต้น นี่นะฮะ ขออภัยนะครับหากมีเสียงโทรศัพท์รบกวนนะ ฮะ นี่จบไปแล้วอันนี้ประมาณ3 นิ้วครึ่งนะครับ ก็วันนี้มีมาแบ่งปันพี่ๆเท่านี้นะครับหรือว่า พี่ๆท่านใดต้องการชิ้นไหนเนี่ยแคปส่งมาเลยนะครับทางไลน์เลย 0835936287 ยินดี ต้อนรับทุกท่านนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาสำหรับพระเครื่องทุกท่านนะครับแล้วก็มีอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามได้เลย 0835936287 ฝากไว้ด้วยนะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ